ตอนนั้นคือหน้าพังมากทุกคน แต่พอมาใช้น้องนะคะทุกคน เราเนี่ยได้เห็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลง แล้วน้องอะบำรุงดีมาก ทุกคนดูสิ Say hi กลับมาพบกับสาจ๋า Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะสาจ๋ามาในแบบลุคเบลๆนะ คาดผมด้วย เป็นน้องแมวอ่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาใน topic เรื่อง ใครที่อยากหน้าใส ไร้สิวนะคะ ผิวเด้งฉ่ำวาว มาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ หลายคนนะคะก็อาจจะมีปัญหานะคะที่แบบหน้าเราอ่ะ มีสิวหมองคล้ำผิวไม่เด้ง ผิวแห้งกร้าน คือแบบมันเป็นปัญหาที่สาวๆทุกคนจะต้องแบบพบเจอกันมาก เพราะว่าเราจะต้องไปเจอแดด เจอแสง ยู วี จากแบบหลอดไฟ จากแสงดวงอาทิตย์ต่างๆ นานา แล้วมลพิษจากข้างนอกอีกนะคะ ทุกคนทำให้หน้าของเรานั้นนะคะ เกิดการแบบไม่มีความชุ่มชื้น ไม่แบบว่ามีความแบบผิวฉ่ำวาวเหมือนเด็กเลยอะทุกคน แต่วันนี้นะคะสาจ๋ามีตัวช่วยมาแนะนำอ้าอยากรู้สิ นั่นก็คือแลนเจลใบบัวบกนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เลย เป็นตัวที่สาจ๋าแบบชอบมากแล้วก็ใช้และเห็นผลนะคะ ก่อนอื่นเลยสาจ๋าก่อนที่จะมาบอกสรรพคุณของตัวนี้นะ เดี๋ยวสาจ๋าขอเกริ่นเรื่องของตัวเองก่อน คือเมื่อก่อนเนี้ยใบหน้าของเราอ่ะมันหมองคล้ำแล้วสิว โอ้โหเครอะมาก แล้วก็มีจุดด่างดำไม่เชื่อใช่ปะดูรูปนี้เลย มันแบบตอนนั้นคือหน้าพังมากทุกคน แต่พอมาใช้น้องนะคะทุกคน เราเนี่ยได้เห็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลง แล้วน้องอะบำรุงดีมาก ทุกคนดูสิ ดูหน้าของเราสิ คือหายหมดแล้ว เพราะน้องเลย อันนี้พูดจริงๆ จากใจที่ใช้จริงๆนะคะ คือตัวของน้องเนี่ยค่ะทุกคน ก็จะมีแบบว่าใบบัวบกนะคะ เป็นตัว หลักเลย อ่ะ เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันเป็นเจลใบบัวบกนะคะ ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวหลักเลยนะคะ จะเป็นช่วยแบบลดการอักเสบนะคะของสิว แล้วก็ช่วยกระตุ้นนะคะ การซ่อมแซมของผิวนะคะ ให้แบบว่าสร้างผิวขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ส่วนตัวที่สองคือว่านหางจระเข้ค่ะทุกคน ว่านหางจระเข้นี้นะคะ ก็คือจะแบบว่าทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น แล้วก็ลดรอยผิวไหม้ แล้วก็บรรเทาความแสบร้อนของผิวที่แบบเวลาเราเป็นสิวหัวหนองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นไฮยา ไฮยาตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยแบบเติมน้ำให้ผิวของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็น บี เอช เอ นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะที่ตายแล้วนะคะทำให้ทำความสะอาดรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวอุดตันได้อย่างดีเลยจ้า ตัวสุดท้ายนะคะ เอ็กเนคาตัวนี้จะช่วยคุมมันเด้อ แล้วก็ลดการเกิดของสิวอีกต่างหาก โอ้โห ครบมากแม่ ดูดิ แน่นขนาดนี้ไม่ใช่ได้ไงอะค่ะคุณน้องๆ และที่สำคัญนะคะ น้องเขานะคะก็ยังไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์อีกต่างหากนะคะทุกคน บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนจ้า แล้ววิธีการใช้นะคะ คือเราก็จะใช้เช้าเย็นก่อนนอนเลยนะคะทุกคนเราก็จะเลงที่หน้าของเราได้เลยนะคะ คือน้องอาจจะมีความแบบเป็นเจลเนาะแล้วก็แบบเวลาทาบนหน้าเราคือจะมีกลิ่นของแบบว่านหางผสม แล้วก็ใบบัวบกผสมด้วยนะ ไม่ฉุนนะคะทุกคนคือหอมอ่ะคือแบบใช้แล้วต้องติดใจอะทุกคนบอกเลยนะน้องนะ และที่พิเศษกว่านั้นก็คือเขาเพิ่มมาให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนเขาเพิ่มเจลมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วคือในซองเนี้ยมี ห้าสิบ กรัมอ่ะ แล้วราคาแค่แบบ สี่สิบเก้า บาทอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะทุกคน คุ้มอ่ะ เออ แล้วก็ไม่ได้มีขายแค่ในเซเว่นนะคะ ที่ ซี เจ เขาก็มีขายแล้วนะคะ หน้าเชลฟ์เดินไปได้เลย คือแบบเห็นเลยตัวนี้เห็นแบบเด่นๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ต้องรีบไปหาตามกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาจาก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากให้สาจารีวิวครีมซองอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปหาซื้อเจลใบบัวบกใช้กันนะ